เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดพีคแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับมาล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปของกระเบนสุดเชื่องตัวหนึ่งนะครับที่โผล่จากน้ำมาเล่นกับคนทำเอาแทบไม่เชื่อสายตากันเลยทีเดียว แต่ว่างานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตหลายคนเห็นแล้วต่างตกใจกันเป็นอย่างมากนะครับพร้อมกับแห่มาเตือนกันด้วยนะครับว่าที่จริงแล้วมันอันตรายมากๆ เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราติดตามชมกันเลยครับโดยล่าสุดนะครับในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพนักงานร้านกาแฟแห่งหนึ่งในเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปความน่ารักของเจ้ากระเบนตัวหนึ่งนะครับที่เจ้าของร้านได้เลี้ยงเอาไว้ในทะเลสาบหลังร้าน ซึ่งมันเชื่องมากๆนะครับโดยจากในคลิปก็จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อเจ้ากระเบนตัวนี้นะครับได้ยินเสียงของคน มันก็จะค่อยๆลอยตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะครับแล้วก็ทำท่าหยอกล้อเล่นกับคนที่มายืนดูแถมยังว่ายน้ำตามอีกด้วยนะครับแทบไม่เชื่อสายตากันเลยทีเดียว ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวนี้ได้ถูกแชร์ออกไป ก็สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งหลายคนก็ต่างออกมาเตือนนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับเพราะว่าหางของเจ้ากระเบนตัวนี้นะครับยาวมากๆ อาจจะทำอันตรายขึ้นได้นะครับแม้ว่ามันจะเชื่องก็ตาม และนอกจากนี้นะครับทางด้านของผู้โพสต์ก็ยังได้ออกมาเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าในทะเลสาบแห่งนี้นะครับไม่ได้มีเจ้าตัวนี้แค่ตัวเดียว แต่ว่ามีอีกหลายตัวนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นแค่ตัวเล็กๆเท่านั้น แต่ว่ายังมีใหญ่กว่านี้นะครับโดยที่ร้านนั้นได้เลี้ยงเอาไว้ปล่อยให้หากินเองตามธรรมชาตินะครับซึ่งบางครั้งก็เอากุ้งหอยลงไปให้มันกินบ้างนั่นเองครับ
ThainEws สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThainEws